Get in the car Channel.
สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็มีคำถามที่อยากรู้นะครับ ที่หลายๆคนเคยทำรีวิวว่านอนในรถไฟฟ้านะครับ แล้วใช้แบตไปกี่เปอร์เซ็นต์ต่อชั่วโมง หรือว่าใช้แบตไปเท่าไหร่เปลืองไฟไหมนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับก็เป็นเวลา 2 ทุ่มนะครับ เราก็ทำการสตาร์ทรถเปิดแอร์นะครับไว้ 10 ชั่วโมงนะครับ นั่นก็คือ 6 โมงเช้าของวันพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าแบตของเราเหลือเท่าไหร่นะครับ โอเค ตอนนี้แบตของเรา 68% นะครับ เวลา 2 ทุ่มตรงนะครับ เราไม่สามารถที่จะปิดไฟ daytime running light นะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ซื้อตัว OBD แล้วก็ยังไม่ได้ปิด เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็จะเปิดไฟแบบนี้ปกติเลยนะครับ เป็นเวลา 10 ชั่วโมงนะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าตอน 6 โมงนะครับ เราจะมาดูว่าจาก 68% เนี่ยนะครับ 10 ชั่วโมงจะเหลืออยู่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เกือบลืมนะครับ เราจะต้องทำการเปิดแอร์ด้วยนะครับ เปิดเป็นเบอร์ 2 แล้วกันนะครับ นี้นะครับขีดที่ 2 แล้วก็ตัวความเย็นนะครับ ก็อยู่ขีดที่ 3 นะครับ ประมาณนี้ ก็คิดว่าเวลานอนปกติเนี่ย เราก็จะใช้แอร์ประมาณนี้นะ เพราะว่าแอร์ในรถมันเย็นนะครับ ก็จะไม่ได้เปิดแอร์ไว้เยอะมากนะครับลาเต้ <laughs> เฝ้ารถให้ด้วย โอเค โอเคนะครับ แล้วเวลานี้ก็เป็นเวลา โอ้ยหนาวมากนะครับ 6 โมงแล้วนะครับ แบตเตอรี่ตอนนี้เหลือ 59% จากเมื่อคืนประมาณ 68 นะครับ ก็ตีไปสัก 10% นะครับ เผื่อนั่นนู่นนี่นะครับ แต่ข้อสังเกตเนี่ยนะครับ ก็คือมันหนาวมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเราไปนอนในรถจริงเนี่ยนะครับ เราจะต้องเปิดแอร์แค่เบอร์ 1นะครับ เปิดพัดลมเบอร์ 1 แล้วก็แอร์ลดสุดนะครับ ก็ถือว่าประหยัดไหมก็ประหยัดนะครับ ในมุมมองก็คือใช้ไฟเนี่ยนะครับ แค่ชั่วโมงละ 1% นะครับ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ แล้วก็ถ้ามีคำถามหรือว่าอยากจะให้เราเทสนะครับ หรือว่าสงสัยยังไงเนี่ยนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ ไหนให้นอนเฝ้ารถ อ๋อ
Get in the car Channel.